สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK Auto garage แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านยานยนต์ อาวุธยุทโธปกรณ์และนวัตกรรมล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เราจะพาทุกคนไปสำรวจเจาะลึกทั้งดีไซน์ ฟังก์ชันและสมรรถนะของเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความเร็ว ความแม่นยำและพลังทำลายวันนี้เรามีอีกหนึ่งสุดยอดนวัตกรรมด้านขีปนาวุธยุคใหม่จากประเทศไทยที่จะมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างละเอียดกับ JL-2 Thailand Missile รุ่นปี 2025 ที่กำลังถูกพูดถึงในวงการอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับนานาชาติอย่างกว้างขวาง JL-2 Thailand Missile ปี 2025 ถือเป็นขีปนาวุธนำวิถีที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาเพื่อรองรับภารกิจทางยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ในสถานการณ์ที่ต้องการการตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำสูง ขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นการต่อยอดจากเทคโนโลยีขีปนาวุธรุ่นก่อนหน้าโดยมีการปรับปรุงหลายด้านทั้งระบบขับเคลื่อน ระบบนำวิถีและโครงสร้างตัวลำเพื่อให้ได้สมรรถนะที่เหนือกว่ามาตรฐานเดิมอย่างชัดเจน ตัวโครงสร้างของ JL-2 Thailand Missile ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง ลดแรงต้านอากาศขณะเดินทางด้วยความเร็วสูง และสามารถทนต่อแรงดันอากาศและความร้อนมหาศาลขณะพุ่งทะยานสู่เป้าหมาย ระบบขับเคลื่อนถูกออกแบบเป็นระบบเชื้อเพลิงแข็งประสิทธิภาพสูง ทำให้สามารถปล่อยออกจากแท่นยิงได้อย่างรวดเร็วและเพิ่มระยะยิงได้ไกลขึ้นกว่าเดิม ในรุ่นปี 2025 นี้ขีปนาวุธสามารถทำความเร็วสูงสุดในระดับหลายมัคส่งผลให้ยากต่อการสกัดกั้นโดยระบบต่อต้านขีปนาวุธทั่วไป ในด้านระบบนำวิถี JL-2 ใช้เทคโนโลยีผสมผสานระหว่าง GPS ความแม่นยำสูงอินฟราเรดเซนเซอร์และเรดาร์ควบคุมขั้นสูงซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ระบบยังสามารถเปลี่ยนเส้นทางหรือปรับวิถีการบินกลางอากาศเพื่อหลบหลีกการสกัดกั้นหรือปรับทิศโจมตีให้เหมาะสมกับสถานการณ์จริง ขีปนาวุธ JL-2 Thailand Missile รุ่นนี้ถูกออกแบบให้รองรับทั้งการยิงจากฐานภาคพื้นดิน เรือรบและแท่นยิงเคลื่อนที่ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในด้านยุทธวิธี สามารถปรับใช้ได้ทั้งในปฏิบัติการเชิงรับและเชิงรุก ระบบปล่อยและควบคุมการยิงได้รับการอัปเกรดให้เชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ควบคุมสามารถประเมินสถานการณ์สดและปรับการยิงตามข้อมูลล่าสุดได้ทันที ส่วนหัวรบของ JL-2 สามารถติดตั้งหัวรบหลายประเภททั้งหัวรบแรงสูง P หัวรบเจาะเกราะ และหัวรบแบบกระจายเพื่อโจมตีเป้าหมายหลายตำแหน่งในพื้นที่เดียวกัน หัวรบถูกออกแบบให้มีระบบจุดระเบิดที่ไวต่อเป้าหมายและสามารถตั้งเวลาเพื่อระเบิดในจุดที่คำนวณไว้ล่วงหน้า เพิ่มประสิ สิทธิภาพสูงสุดในการทำลายเป้าหมายที่ตั้งไว้ ในด้านความปลอดภัยขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้ระบบป้องกันการยิงโดยไม่ได้ตั้งใจ รวมถึงระบบยกเลิกการยิงในกรณีที่มีความผิดปกติระหว่างการเตรียมปล่อย นอกจากนี้ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยด้านข้อมูลเพื่อป้องกันการเจาะระบบหรือดัดแปลงคำสั่งยิงจากฝ่ายตรงข้าม JL-2 Thailand Missile ปี 2025 ไม่เพียงแต่โดดเด่นในด้านเทคโนโลยี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของไทย การที่ประเทศไทยสามารถผลิตและพัฒนาขีปนาวุธนำวิถีประสิทธิภาพสูงได้เองเป็นการแสดงถึงศักยภาพทางวิศวกรรม การวิจัยและพัฒนาและความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศและเพิ่มความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ ในการทดสอบสมรรถนะล่าสุด JL-2 สามารถทำระยะยิงได้ไกลกว่า 8,000 กิโลเมตร พร้อมความแม่นยำสูงระดับวงกลมคลาดเคลื่อนไม่เกิน 5 เมตร ถือว่าเป็นระดับที่น่าประทับใจสำหรับขีปนาวุธในประเภทเดียวกัน ความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามยังได้รับคำชมจากผู้เชี่ยวชาญในหลายประเทศ และถูกประเมินว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ยากต่อการสกัดในปัจจุบัน แม้จะเป็นขีปนาวุธยุคใหม่แต่การออกแบบยังคำนึงถึงการบำรุงรักษาและอายุการใช้งาน โดยใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานที่สามารถเปลี่ยนทดแทนได้ง่าย และระบบตรวจสอบสภาพแบบอัตโนมัติที่จะแจ้งเตือนเมื่อมีส่วนประกอบที่ต้องตรวจสอบหรือซ่อมแซม ทำให้การดูแลรักษาสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ลดระยะเวลาที่ขีปนาวุธต้องอยู่นอกภารกิจ JL-2 Thailand Missile ยังเป็นที่จับตามองในด้านการส่งออก เพราะคุณสมบัติและประสิทธิภาพที่สูงเทียบเท่าอาวุธของประเทศชั้นนำ ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคและนอกภูมิภาคแสดงความสนใจ ระบบนี้สามารถปรับแต่งสเปคตามความต้องการของผู้ใช้งานและข้อจำกัดของกฎหมายระหว่างประเทศได้ ซึ่งเปิดโอกาสทางการค้าและความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศให้กับไทยมากขึ้น เมื่อพิจารณาทั้งด้านเทคโนโลยีสมรรถนะการออกแบบและการใช้งาน JL-2 Thailand Missile รุ่นปี 2025 ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมอาวุธไทย เป็นตัวอย่างชัดเจนขององค์การผสมผสานระหว่างวิศวกรรมขั้นสูงและการวางยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง และยังเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพได้ด้วยตัวเอง และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ JL-2 Thailand Missile รุ่นล่าสุดปี 2025